รู้หรือไม่ อัลไซเมอร์ โรคสมองเสื่อมที่พบบ่อยที่สุด ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งเสี่ยง และยังไม่มีหนทางรักษาได้ ป้องกันก่อนสายด้วยนวัตกรรมล่าสุดยอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี Omnifit Brain วิเคราะห์สมองพร้อมบำบัดได้ในเครื่องเดียว วิเคราะห์สภาวะของสมองแบบเรียลไทม์ผ่านคลื่นสมองและชีพจร ด้วยเทคโนโลยี EEG วัดระดับความเครียด การทำงานของสมอง วิเคราะห์ความเสี่ยงการเป็นโรคซึมเศร้า พร้อมบำบัดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง Neurofeedback และ Binaural Beat ทำการบำบัดด้วยคลื่นเสียงและดนตรีบำบัด ที่มีงานวิจัยรองรับว่า ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและความจำ ช่วยป้องกันภาวะถดถอยทางอารมณ์และจิตใจได้ Omnifit Brain ใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชัน The Focus ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ดูแลสุขภาพสมองและหัวใจ ป้องกันโรคร้าย ทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ก่อนจะสายเกินไป
당신의 마음을 해독하고 잠재력을 발휘하세요.
Omnifit Brain Decode your mind, unleash your potential.